ดีครับ ชื่อต้นน้ำแสเพงครับ ชื่อเล่นชื่อปอนะครับ ID 5731205072ครับ จะมาร้องเพลงให้พี่แอลโดยเฉพาะนะฮะ จัดไปฮะ กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาละยองแล้วขึ้นล่องละยองละหยา ยายกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยรถยากล้วยตานีไฟมีเหี่ยวหนูหวีเดียวหิ้วหวีหิ้วไปหิ้วหวีหิ้วมา เช้าฟาดปักปักเย็นฟาดปัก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 ขาวช้ำเขียวคำเช้าคำขาวซ้ำข้าวงคำงำคำช้ำขาวไก่หมูหมูกุ้งหมูหูต้มนึ่งหมูหมูหมูกุ้งปลาเก๋าซุ่มซ่ามมาฉับเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหมีกินมันติดเหงือกกินเกิดติดฟันกินมันกินเหงือกติดเหงือกกินฟันอาหารแบกปูนโบกปูนโบกตึกก่อตายโบกตึกแบกโบกโยกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินเหงือกกินเหงือกกินฟันอาหารแบกปูนแบกปูนช่างมันติดเหงือกกินฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก เลี้ยงข้าวผมด้วยนะพี่แอล จัดมา
สมัยเด็ก
กินเหงือกกินฟันกินทั้งมันกินทั้ง เลี้ยงข้าวผมด้วยนะ
สมัยแบบโอ้โหไอ้เหี้ยสมัยแบบดัดฟัน เหล็กอย่าหนาไอ้เหี้ย ฟันเหยินเหยินน่ะ ผมแบบหน้าม้าเต๋อเลยนะผมหน้าม้าหน่อยนึงอะมีหน้าม้าอยู่หน่อยนึงไอ้เหี้ย โอ้ อันนี้คนอื่นผมยาวหมดเลยนะทุกคนอันนี้พี่อยู่ในหอครับลำดวน2ที่แม่ฟ้าหลวง คนอื่นผมยาวหล่อกันหมดมีกูอะคนเดียว คนอื่นเขาอยู่หออื่นหมดมีกูคนเดียว คนเดียวเลยนะ ถ้าจะไม่ผิดคนเดียวอะมีอยู่คนเดียวทั้งหอนั่นอะที่ผมหัวเกรียนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย หัวเกรียนไปรอดออะ ไอ้สัตว์ มหาลัยครับเพราะว่าพี่ไปเรียนรอดอปี3ที่มหาลัยปี1ไง พี่เรียนช้ากว่าเพื่อนปี1ไง ก็เลยนั่นแหละครับอย่างที่เห็น ไปไหนอายเขาชิบหายไม่ค่อยอยากออกห้องเลยเว้ยอันนี้เป็นห้องครับไม่ค่อยอยากออกห้องตีแบตนะตอนนั้นตีแบตเห็นปะ เห็นซองแบตป่ะชัดตีแบตนะ พ่อให้ตังค์ไปซื้อแบตนะ ให้ซื้อไม้แบตตอนนั้นอ่ะก็ซื้อไอ้ไม้นั้นยังอยู่เลยนะอยู่ที่กรุงเทพเพื่อนเอาไปใช้อยู่ ไอ้เหี้ย จำไม่ได้นะพ่อไปซื้อโอ้ยไม้ 2,500 ไม้แพงไม่ไม้ถูก เสื้อตัวนี้หายไปยังอยู่นครสวรรค์มั้งครับยายพี่ชอบเก็บเสื้อพวกนั้น ยายพี่ชอบเก็บเสื้อผ้าบางทีก็แจกคนอื่นไปบ้างอะไรเงี้ยแต่น่าจะอยู่ เดี๋ยวสมัยก่อนนะเฮียละอ่อนปะ เทียบกับตอนนี้เป็นไงหน้าเหมือนเดิมไหมครับหรือว่าแตกต่างอะให้ดู หน้าเหมือนเดิมแล้วแตกต่างเดี๋ยวต้องยิ้ม เหมือนเดิมปะ หัวไม่เถิกก็เฮียแล้วไอสัตว์ กูใส่หมวกมึงเลยไม่เห็นว่าหัวไม่เถิกไอสัตว์หัวมันเถิกตั้งนานแล้วไอ้โง่ กูหัวเถิกตั้งแต่ม.2 ม.3แล้วไอสัตว์ กูจำความได้เพื่อนกูเรียกกูไอ้เถิกไอ้เถิกตั้งแต่ม.2 ม.3แล้ว ไอสัตว์เนี่ย ทาแป้งทำไมครับครูเพิ่งปลุกมากินนมก่อนกลับบ้านไอ้เหี้ยเขาบอกว่าต้องแต่งตัวให้ตลกด้วยคนอื่นเขามันมีคนอื่นอีกเยอะครับที่ทำแบบเนี้ยแต่แค่เขาไม่ได้เป็นอินฟูหรือว่าเป็นอะไรไอ้เหี้ยถ้ามึงเอาคนคนนั้นมานั่งดูคลิปตัวเองตอนส่งให้พี่รหัสแม่งก็หัวเราะเหมือนกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยกูก็คือหนึ่งในนั้น แค่นั้นเอง พี่เอาเลี้ยงหมูกระทะมั้งครับ หมูกระทะเป็นหมูกระทะหัวไม่แพงอะหัวละ120 บาท120 บาท เขาหล่อมากนะแต่เขาแปลกมากเหมือนกันเอ้า อะไรวะ และนักร้องจริงๆเขามาคอมเมนต์ด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรหลุดอ่ะไอ้เหี้ย นักร้องจริงๆเขามาคอมเมนต์นะกูแบบหลุดเลยไอ้เหี้ย นี่กูดังขนาดนั้นเหรอวะไอ้เหี้ย กูจำได้เลยตอนที่คลิปนี้มันหลุดออกมากูไม่รู้ได้ไอ้เหี้ยตัวไหนเอาคลิปนี้หลุดออกมากูจำได้เลยแม่งหัวเราะทั้ง stream อ่ะกูไป คือกูไปดูหมายถึงว่า มันมีคลิปเขาตัดมาหรืออะไรก็แล้วแต่คือใครมาเปิดกูเห็นกูตอนเต้นเขาขำก๊ากกันชิบหายอ่ะกูแบบ จบแล้วไอ้เหี้ย สิ่งที่กูสั่งสมมาไอ้สัตว์ ไอ้เฮ้ย แม่งแบบโอ้โหหัวเราะกูทุกคนอะสตรีมเมอร์อะเอาง่ายๆ ไม่มีใครไม่หัวเราะกูอะ โดยเฉพาะพีเอสไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าใครลงณปัจจุบันพี่ยังไม่รู้เลยคนมีคลิปเนี้ยคือเข้าใจว่ามันเป็นกลุ่มเว้ย มันเป็นกลุ่มของรหัส57อะไรอย่างเงี้ยไอ้072รหัส072มันจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเว้ยที่จะรู้ว่ามีคลิปพวกเนี้ยเพราะมันส่งในเฉพาะกลุ่มลับเข้าใจปะ ดังนั้นไอ้คนที่เอามาปล่อยอ่ะกูว่ามันเป็นเครือญาติมันเป็นรุ่นพี่กูหรือว่าเป็น ใครก็แล้วแต่ มีไม่กี่ตัวกูบอกให้ ไม่เพื่อนก็ไม่รู้ครับคลิปนี้ส่งให้เฉพาะลับมากๆมันไปให้กลุ่มพี่รหัสที่เราสืบต่อกันมาเฉยครับ แล้วน่าจะมีพี่รหัสเราคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็น FC พี่แบบจำได้ว่าพี่มันเคยเป็นน้องรหัสนี่หว่า แต่ตอนนี้มันดังแล้วอะไรตอนนั้นเป็นสตรีมเมอร์มันดังแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยแม่งเอาคลิปนี้มาปล่อยเหี้ยอย่างหลุดอ่ะ อย่าให้คุณรู้ได้สัตว์ว่าใครอ่ะ
Thank you. Thank you.
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
No time no die ครับ007ธรรมศาสตร์เดียวผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากขันยืนครับร่ำรวยร่ำรวยทองนะครับขอบคุณมากครับลาติน้อยลาตินานกันไปนานนะครับลิกตกก็เสมาขอบคุณมากครับ แอบว่องในมออะไรไม่มี รีเบิร์ตอยู่ปะรีเบิร์ตทำอะไรอ่ะรีเบิร์ตหาเกมเหรอ
แค่นั้นเอง
นุชซี่ donate มา 10 บาท พี่ตีค่ะ หนูรอพี่อยู่ตรงเดิมนะคะ ตอนหนูโม ขิงพี่หนูชอบมากค่ะ
ลุงคิดว่าก็จิตหรือควรเป็นหัวแก๊งผมว่าไอมาโนะครับ
ค่อยคุยเรื่องนี้ก่อน
ผมว่าไอมาโน
รู้แล้วปัญหาของ AC ที่แฟมยูคือใคร ใช่ มันมีปัญหาอยู่แค่นี้เลยแชทผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเว้ย คือน้องๆอ่ะมันไม่โอเคไง
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลยอันนี้คือเรื่องที่น่าอับอายสุดในชีวิตกูละ ดูเบียนกันแป๊บนึงฮะเข้าน้ำนึงฮะ ไม่มา